สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยนะคะ การมาทริปกับอาจารย์ครั้งนี้สนุกมากค่ะ ได้บุญเยอะ เรามีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะ อยากให้ทุกคนได้มาลอง ได้มารู้จักเพื่อนใหม่ เอ่อ มีการไปทำบุญด้วยกันไหว้พระนั่งสมาธิ อยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่สุขใจมีความสุขได้อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ดีใจที่ ที่ได้มาร่วมทริปกับอาจารย์ในครั้งนี้ค่ะ